กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนหกห้านะครับ หวยซองเงินล้านนะครับ หวยซองเงินล้านนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับให้หลักสองหลักหกหลักสี่หลักสามเด่นให้หลักสองรองให้หลักหก เด่นนะครับเด่นสองวิ่งสองลูดสองนะครับสายวิ่งสายลูดชอบสองวันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม จับคู่นะครับ หวยซองเงินล้านนะครับ สองเจ็ด สองห้า สองหนึ่ง สองศูนย์ หกเจ็ด หกห้า หกหนึ่ง หกศูนย์ สี่เจ็ด สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามเจ็ด สามห้า สามหนึ่ง สามศูนย์ อีกรอบนะครับท่านผู้ชม สองเจ็ด สองห้า สองหนึ่ง สองศูนย์ หกเจ็ด หกห้า หกหนึ่ง หกศูนย์ สี่เจ็ด สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามเจ็ด สามห้า สามหนึ่ง สามศูนย์ นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองเงินล้านนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขเด่นที่สุด เลขเด่นรองนะครับ เลขเด่นที่สุด ให้หลักแปดนะครับเลขรองนะครับให้หลักเจ็ดนะครับ เลขชุดคู่เงินสองตัวนะครับจับคู่นะครับท่านผู้ชม สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ดนะครับ เลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะครับท่านผู้ชม หก เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สี่ สาม เจ็ด หก ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ สอง แปด หก สี่ แปด เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขเด่นที่สุดเลขเด่นรองนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับวันนี้โชคดีมีโชคนะครับหมันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกๆคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับกราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง